สวัสดีครับพบกับร้าน Anajak Racing จอหอโคราชเช่นเคยนะครับผม นิสสันอเมร่าลำนี้ไปจองในงานบูธเทอร์มินอล21 รับส่วนลดไปเลยครับ 10% ทุกรายการนะครับ ล้อเป็น TC 105N งาน NK สี NK Dark นะครับส่วนยางจะเป็น GT 195 555 ล้อยางชุดนี้โปรโมชั่นอยู่ที่ 19,500 บาท แล้วก็ตามที่บอกไปเมื่อต้นคลิปนะครับ รับส่วนลดไปเลยอีก 1,950 บาท โอ้โห คุ้มจริงๆครับผม เงื่อนไขการจอง ถึงแค่วันที่ 2 กรกฎาคม 2566 เท่านั้นเองนะครับผม หมดแล้วหมดเลยนะครับ ไม่ต้องมาเสียดายทีหลังนะครับผม มาดูขั้นตอนการเช็ครั่วเช็คซึมกันบ้างนะครับ ใส่ไปจะได้ไม่ต้องรั่วซึมกลางทางแน่นอนครับผมขั้นตอนต่อไปก็เป็นขั้นตอนการตั้งศูนย์นะครับ ร้านเราเต็มระบบครบวงจรมาที่เดียวจบที่เดียวครับ แล้วก็เป็นขั้นตอนการถ่ายรูปสวยๆให้ลูกค้าไว้เชยชมบ้างครับจะได้มี รูปสวยๆไว้โชว์ Facebook โชว์เพื่อนๆโชว์สาวว่าครั้งหนึ่งได้มาแต่งรถที่ร้าน Anajak Racing จอหอโคราช แล้วก็คิดจะแต่งรถคิดถึง Anajak Racing นะครับ เบอร์โทร 0885958220 สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีครับผม